สวัสดีค่ะ กับครัวหลานว่าหรอยเขาใหญ่ วันนี้เราจะมาทำ เส้นบะหมี่ฮ่องกงคลุกผัดสตอกุ้งและหมูสับนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้ว เราจะใส่บะหมี่เหลืองฮ่องกงแบบนี้นะ ลงไปต้ม แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปต้มด้วย เหตุที่ต้องใส่หน่อไม้ลงไปต้ม เพราะถ้าไม่ต้มหน่อไม้ก่อน เวลารับประทานจะขม ต้มเพียงสามนาที ทั้งเส้นและหน่อไม้ดอง เสร็จแล้วเราก็นำมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ามีความมันของหมูสับ ที่มีมันหมูติดมาแล้วด้วย ใช้ไฟอ่อนนะ จากนั้นก็ลงกระเทียม พริกจินดา และพริกแห้งบดลงตามลงไป ตามด้วยหมูสับ ผัดหมูสับให้สุกก่อนนะ พอหมูเริ่มสุกแล้ว ก็ลงสตอได้เลย พระเอกของเรา ตามด้วยกะปิอันหอมกรุ่น สักครึ่งช้อนชา อย่าใส่เยอะนะ เพราะมันเค็มมาก ตามด้วยน้ำอุ่นประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพื่อให้กะปิละลาย ณ จุดนี้เราสามารถเร่งไฟได้ เนื่องจากกะปิมีความเค็มในตัวอยู่แล้ว เราจึงปรุงน้ำปลาเพิ่มแค่ครึ่งช้อนชา เพื่อให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นเท่านั้นเอง และที่ขาดไม่ได้ ก็คือ น้ำตาลมะพร้าว เพราะเมนูนี้ต้องเค็มนำและหวานตาม ปิดท้ายด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆ ที่ต้องใส่กุ้งหลังสุด เป็นเพราะว่า กุ้งจะได้มีความสดเด้ง น่ารับประทาน พอกุ้งสุกได้ที่ เราก็เอาหน่อไม้ดองที่นำไปต้มแล้วมาใส่ลงไปเพื่อคลุก ระหว่างขั้นตอนนี้ ถ้าน้ำแห้งเกินไป เราสามารถ เติมลงไปได้อีก สัก ห้าสิบ มิลต่อครั้งนะ และถ้ารสชาติเปลี่ยนก็สามารถปรุงรสเพิ่มเติมได้อีกเล็กน้อย เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊สได้เลย มาแล้ว น่าทานไหมล่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะ อย่าให้พูดชื่ออีกครั้งนะ มันไม่เหมือนเดิม <laughs> เอาล่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะ จะลงคลิปเรื่อยๆ กับหลานว่าหรอยร้านอาหารเขาใหญ่ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บายจ้า หิวแล้ว